เป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนทำรีสอร์ทสวนผึ้งครับเพราะสวนผึ้งมันจะห่างจากจังหวัดราชบุรีหกสิบแปดกิโลเจ็ดสิบโลด้วยซ้ำครับไปกลับร้อยกิโล ครับสวัสดีครับ ผมอำไพธรรมภิบาลอุดมครับเรียกว่าคุณเฉก็ได้พี่เฉก็ได้น้องเฉก็ได้ครับจากสวนผึ้งคันทรีรีสอร์ทครับจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นเลยผมอยากจะอยากทำรีสอร์ทอยากทำบ้านพักเพื่อให้คนที่ไม่เคยเจอกันมาเจอกันที่นี่ได้เป็นเพื่อนกันแล้วอาจจะทำธุรกิจร่วมกันเชื่อมโยงกันมันเป็นอย่างที่ผมคิดณวันนี้ผมฝันอย่างนั้นวันนี้เกิดขึ้นแล้วเวลาผมมีค่ามากเลยเวลาที่ผมไปเลือกซื้อของอะไรส่วนมากจะเป็นพวกฝักบัวนะใช้ชำระเสียบ่อยแล้วก็ชักโครกฝาชักโครกก็ดีอุปกรณ์ข้างในชักโครกก็ดีพวกนี้จะเสียบ่อยมากเพราะว่ามีคนใช้เยอะมากเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนทำรีสอร์ทสวนผึ้งครับเพราะสวนผึ้งมันจะห่างจากจังหวัดราชบุรีหกสิบแปดกิโลเจ็ดสิบโลด้วยซ้ำครับไปกลับเนี่ยร้อยกิโลทีนี้การเดินทางเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องยุ่งยากมากแต่ว่ามันจำเป็นไหมมันจำเป็นไม่ใช่ผมขับรถไปแล้วไม่มีความเสี่ยงมีนะครับเวลาจะหายไปกับสิ่งที่ผมเดินทางไปซื้อของแค่ชิ้นสองชิ้นบางครั้งเดินเลือกของเองอีกก็ยิ่งเสียเวลาเข้าไปอีกผมโชคดีมากที่มีเพื่อนรู้ใจของผมดีน่าวันนี้เขามาตอบโจทย์ให้ผมเวลาของผมจะมีค่ามากขึ้นผมมีเวลามากขึ้นผมบอกว่าผมอยากได้สิ่งนี้โอ้เขาวิ่งมาให้ผมเลยเขาดูแลผมหมดเลยฮะเขาเป็นเพื่อนรู้ใจผมมากเลยฮะถือว่าขอบคุณสิ่งเหล่านี้มากที่ทำตอบโจทย์ให้กับสิ่งที่ผมทำวันนี้คือรีสอร์ทขอบคุณมากๆแบบนี้ฮะ